หมอนเต้าก็ต้องก็ต้องมีสีขาวอยู่นี่ด้านบนนะ
ครับ เอาทำไมตรงนี้สีขาวเลยอาจารย์
ก็จะได้รู้ว่ามันตรงอันมันมีบนสองสองมุมเออเออ
อ๋อจะได้หัวจังเราจังหัว
เออ
อ๋อ ให้นั้นมันเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษของเขา
ใช่แล้วก็คนที่จะใช้หมอนเต้าก็อย่างเราเนี่ยชนชั้นกษัตริย์ ชุดขุนนาง
อืม อืม
เวลาเป็นผีเรือนมารอกินงายตรงก็ต้องมันตั้งอิงสเปอร์อยู่เย็นเป็นสุขนี่คือ
อืม
อืม
หมอนหมอนขวานบนเล้าอื่นหมอนเต้า
หมอนเต้า
เนี่ยเนี่ยคือคือคือตัวชี้วัดนะคะ
อืม
นี่หมอนเต้า
หมอนเต้า
อันนี้ ตังกา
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 อืม
วิทยานิพนธ์ทั้งประเทศผิดหมด
อ๋อ
เขาคิดว่าตังกาคือตังเจ้าสาวนั่งอ่ะ
อ๋อ
มันน้ำที่ตังแม่มด
อ๋อ
ลูกสาวเขียนวิทยานิพนธ์กว่ามันจะลบคำว่ากาออก นานเพราะทุกเล่มมันนั่งตังกานี่ตังเด็กนั่งน้ำลายหยดนี่แหละเขาเรียกตังกา
ครับ ครับ อ๋อ ตังกา
อืม นี่เด็กผู้หญิง
อืม
หมวกเด็กผู้หญิงก็จะเป็นอย่างนี้
อืม
อันนี้ผู้ชาย นี่
อืมมัวมัวเด็กผู้หญิงเนี่ยสะเอิ่นว่าไง
ก็มูหรอกมูมู
มูคือกัน อ๋อมูอืม
มัน ผู้หญิงมันจะมีป้านนะ
อ๋อ
มันเป็นผู้ชายเนี่ย
อืม
อันนี้หนัก อันนี้ให้โรงเรียนหนองปงไปแล้วนึกไงไม่รู้เอาคืนแล้วมันไหม้ไปแล้วหลังนั้นนะเนี่ย
อืม อืม
เด็กผู้หญิงเด็กผู้ชาย
เออโชคดี
บอกของของเราส่ง
โชคดีที่กลับมา
พูดก็พูดซะตอนนี้เลยถ้าที่นอนเนี่ย
อ่า ครับ
ขอบที่นอนก็มีอัตลักษณ์ขอบที่นอนใช้เฉพาะที่เฉพาะกิจ
ครับครับ ครับ ครับ
ตีนติ้นบางคนมาติดคอเสื้อมาติดแขน
ครับ
อับปีจันไรเขาไม่ทำ
ครับ
เห็นไหมล่ะนี่คือตัวชี้วัดถ้าเพียงแต่พูดเขาจะไม่เห็นนะนี่
ครับ คือ ถ้าเวลาแปลงขวานเออเคยได้ยินอยู่ว่า อ่าที่ไหลนอนเสื้อครอบหลำที่ไหลนอนเสื้อครอบแรงที่ไหลนอนแสงรูเต่า
เออเดี๋ยวเสียครอบแหลนน้องน้องเต่า เต่าเออเนี่ยเออเนี่ยเออเออ
นอนเจ้าตื่นสายคือใช่ไหมนะอ๋อ
เออน้องเจ้าตื่นสายใครก็อยากนอนแต่เช้าตื่นสายนี่แหละนี่แหละ
เออ อ๋อเป็นความอืมความหมาย
เออนี่นี่ดีใจที่ได้ได้ความความคิดนี้
นี่ ครับ
สำหรับหมอนเนี่ยจะต้องมีสองแบบ
ครับ
มีเอือดแสว
อืม
เอือดแสวก็เรียกว่าจก อันนี้เอือดแสวเอือดแสว
อ๋อเอือแสวเอือแสว
อืม
อ่าแล้วก็ยิบเบาะ
อืม
ลายที่สวยที่สุด นะคะลายที่สวยที่สุดของเซลนะ
อ่า
นี่นี่นี่
เดี๋ยวเอาจานเปิดก่อน
นี่นี่ ลายเลขหก
อืม
ขอกุดเลขหกไทย
อ๋อ
อ๋
อ๋อ
ขอกุด
อ
เออเพิ่งจะอ๋อเหรอพวกเธอ
อ๋อ อืม
เออเอ็ดอยู่แต่โมโหว่าวันนี้คือไลฟ์ที่สวยที่สุด
นี่ละขอกุด แล้วก็ ลายที่เราชอบมากคือนี่ ว่าบัวขาเขียดเหยียดต้องว่าบัวขาแก้ว
บัวบัวขาแก้ว
เออเออแล้วก็ว่าบัวขาจิ๊บ
บัวบัวขาจิ๊บ
ไม่ดอกบัวแต่สุดยอดของเป็นดอกก็คือดอกแปด
อืม เบาะแปะ
ดอกดอกแปดนะ
อืม
รู้รู้สึกใบนี้หรือเปล่าที่เราซื้อไว้ด่า
อ่า
ของยายมีของ
มอน
อืม
ยายมีใช่ไหมใช่ใช่ป่ะ
เออ คือคือนี่ไม่ไม่ขาดกฎเกณฑ์ มันไม่ถูกเขียวมันต้องตรงข้ามกับขาว
อ๋อ
เอาเอาเอานี่ไปออกเวลาไปเขาเชิญไปพูดเนี่ยจะชัดเจน
อืม
ถ้าทำแล้วตรงนี้ไม่ย่น
อืม
อืม
ทำดอกอื่นได้นะแดงเขียวแดงส้มแดงขาวแดงส้มเขียวกับขาวอยู่ตรงกันดอกนี่ถูก
อืม
แล้วดอกอื่นก็แล้วแต่ลมคนทำเพราะว่า
อื ม
เราเลยไม่ไม่มีไม่ได้บอกลูกหลานเป็นกฎเกณฑ์
ครับครับครับ
อ๋อเขียวตรงขามก็ขาวได้ได้ได้
นี่ เออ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 
ใช่
อืม
เออ
เขียว
อันนี้ถือต่อ
เออเออจะถูก
เขียวกับ
อ่า
ต้อง
ขาวตรงกัน
แล้วก็ต้องเห่าตึง
ล้อตรงตรงกัน
อ่าใช่
บ่เห่าบ่เห่าหย่อนเลย
เออตรงตรงตรงกลางเนี่ยถ้าหย่อนอยู่ทำดอกอื่นไม่ได้
อืม อ๋
นี่นี่นี่นะ
เออเออเออ
อลักษณะจะเป็นนี้เลย
นั่นน่ะลักษณะ
เออ
แขวก็ขาวต้องเจิงกัน
ใช่
เออแล้วก็ไอ้ทับตึง
อืมที่ถือต้องอืม
หามหย่อน
แล้ว
อันนี้คือไม่ถูกต้อง
อืม
ดอก
อืม
เรียก
ดอกดอกแปดหมอนเนี่ยเคยถวายสมเด็จพระเทพไปแล้วก็ถวายความรู้อีกว่าดอกแปดมาจากแถนแปดองค์เพคะที่จริงแถนเรามีสิบแต่ว่ามันลงล็อกได้แปดก็เป็นเป็น
ครับ ครับ ครับ
อืม
เรื่องตำนานเล่า
ครับ
มามาจากแขนแปดองค์
อืม
ครับ
อืม
ฝ่าบาทไม่มีคู่ก็เอาเอาไปใบเดียวเพคะ
ครับ
นี่คือครูถนอม
ครับครับ
เอาละล่าสุดบอกเป็นไม้แล้วเพคะเป็นไม้
ครับอ๋อนี่เป็นเปาะเปาะแขน
เพราะแขนฟาบคนมีมีมีสามีแล้วใส่แต่ว่าต้องใส่สองข้าง
อ๋อ ครับ
นี่เราสามีตายแล้วเหลือข้างนึงอีกข้างไปถอดไว้ไหนก็ไม่รู้
สอ๋อ
อ๋
อ๋อ
เออนี่นี่คือมันมีที่มาที่ไป
อ
ครับ
อืม
นะไม่ใช่อยากจะใส่อะไรก็ใส่
ครับครับ
อืม
แต่อย่างที่พวกเราเนี่ยฝากเธอไว้
โอเคครับ
นะนี่นี่
อ่า
นี่มีเบาะมีดอกทั้งหมดแล้วสีหลักนี่มีห้าสี
ครับ ครับ
แต่จะที่ที่เคยเห็นมีก็จะมีสีมาชมพูมาชมพูนี่คือสีชมพูแต่จริงๆเราไม่ไม่ใช้แต่เราเราเริ่มมาใช้นะเขาย้อย
อ๋อ มาจะอ๋อ อืม
จะมาใส่สีฟ้าแต่ถ้าเป็นสบายฟ้าก็ถือว่าร่วมสมัยมาจากสีน้ำเงิน
มะสมปู
อ๋อ
สบายสีชมพูก็มาจากสีแดงแต่จริงๆเราจะไม่มี
อ๋อ ครับ บ่มีอ๋อ
นะคะนี่ก็
อ่าเดี๋ยวแล้วเวลาคนอ้อเหือนสบว่าต้องมีตั้งเอือตั้งแสวไปรวมกันพอไง
เออเออเออ
ไม่ยิงอ่ะ
เออเออแถวเออ
คือว่าเอาแต่แสวไปอย่างเดียวว่าไรต้องมีตั้ง
เออแถวนี่คืออันเดียวอันนี้นะ
เออ อันเดียวกันไหมแล้วก็ต้องมีบล็อกคนมีผลไปน้ำ
เออเออเออ
เรามาหาเอาแต่เฉพาะอันนี้ไป
ก็ต้องใช่สิ มันมีสองอย่างไง
เออคือ
มีเย็บดอกกับเอือแถว
อ่า ค่ะ
มันมีสองอย่างมันต้องมีสอง
สองอย่าง
ก็คือว่า
อย่าง
อ๋อ
ต้องเอ็นหั่งเขาเป็นต้องเอ็น
เออ
ต้อง
เป็นทุก
อันนี้
หามเอ็นทุกอย่างไหมนะ
อย่าง
อันนี้ดีมากเราไม่เคยรู้ว่าจะต้องมีไป
อืม
เออ
ด้วยกันเออ
ไปโดยการเพราะว่าเอ็มอูเอ็มอูเขาเคยเป็นแม่มด
เออเออเออนี่มันถึง
อืม
แล้วซะบอมา
ได้มาอยู่ใกล้เมืองเพราะมันยังมีมี
อืมอืม
เพราะว่าเขาเคยบอกว่าเวลาไปเนี่ยหามเอาแต่นี้ไป
กึ๋นมั่ง เออ
หรือว่าเอาแต่เอาแต่นี้
ต้องมีเอื้อมีเสี่ยวไปน้ำ
เออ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 นี่
ไปเอาอย่างเดียว
อืม
ไง
คือมันต้องไปน้ำกันแกว่าที่เนี่ย
คือคือความหมายของเรา
เออ
อืม
หน้าที่บอกต้องเอ็นเขาเป็นทุกอย่าง
เออ
เออคือเซามาหาเอาไปอย่างเดียวซะว่าเจเนี่ย
อืม อื ม
สู้ต้องไปเด็กตั้งเม็ด
เอออันนี้แหละที่ว่าไอ้ลายทั้งหมดเนี่ยเราก็ก็ก็ห่วงมาก
อืม
จะจะ